ร่มเย็นดีจ้าอยู่บ้านเฮานะบรรยากาศก็คืออยู่บ้านนอกเฮาล่ะจ้ะ บ่ฮ้อนบ่หยังอากาศเย็นจ้า ต้นที่มารับชมจ้าขอบคุณหลายๆจ้า หางานส่งพี่มาร์กกันเนาะกันเนาะเพื่อนๆจ้า พี่โลบนจะมาเก็บตะลิ่งปิงเพราะว่าล่วงทิ่มเมิดแล้วจ้ะ กระเบื้องบ้านสวยงามบ่จ้ารอบบ้าน จ้ะ ก็ไม่มีอะไรแล้วจ้าสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณ ดีนะมื้อนี้บ่ค่อยมีแดดจ้าวันนี้ไม่ค่อยมีแดดเนาะก็เลยทำงานกันสะดวกจ้ะไม่ค่อยร้อนจ้ะมีมีดมีหยังเขาบ่ให้ถ่าย จ้ะ ต้นไม้สวยงามจ้า รอลงออก จ้ะ หางานส่งพี่มาร์กกันเนาะกันเนาะเพื่อนๆจ้า พี่โลบนจะมาเก็บตะลิ่งปิงอยู่ในกรุงเทพก็มีแต่ควันรถควันหยังเนาะ มีแต่ท่อไอเสียจ้า ถ่ายบรรยากาศรอบบ้านให้ดูเนาะค่ะเนาะบรรยากาศ ร่มเย็นดีจ้าอยู่บ้านเฮานะบรรยากาศก็คืออยู่บ้านนอกเฮาล่ะจ้ะ บ่ฮ้อนบ่หยังอากาศเย็นจ้า ต้นเพราะว่าร่วงทิ่มเมิดแล้วจ้ะ กระเบื้องบ้านสวยงามบ่จ้าเป็นวิวต้นไม้ด้วยสวยไหมจ้า สวยงามเนาะค่ะเนาะ ตัดต้นไม้อีกแล้วเนี่ย ต้นไม้มันรกจ้ะปกคลุม ก็เลยตัดออก ถ่ายบรรยากาศรอบบ้านให้ดูเนาะค่ะเนาะบรรยากาศไม่หลายจ้ะนิโรบนอยู่ แถวนิโรบนอยู่ก็คือบ้านเฮานี่แหละจ้ะ ต้นไม้ต้นไรบรรยากาศเนาะบ่ได้อยู่ในตัวกรุงเทพ หางานส่งพี่มาร์กกันเนาะกันเนาะเพื่อนๆจ้า พี่โลบนจะมาเก็บตะลิ่งปิง รอลงออก จ้ะ หางานส่งพี่มาร์กกันเนาะกันเนาะเพื่อนๆจ้า นิโรบนจะมาเก็บตะลิ่งปิง ปลาสวยงามจ้ะ เลี้ยงปลาสวยงามจ้ายุบยุบยุบยับเห็นบ่
ต้นตกต้นไม้
บ่อันมี นี่ก็อ่างปลานะจ๊ะอ่างปลาจ้า เลี้ยงปลาสวยงาม ถ่ายบรรยากาศรอบบ้านให้ดูเนาะค่ะเนาะบรรยากาศ ดีนะมื้อนี้บ่ค่อยมีแดดจ้ะวันนี้ไม่ค่อยมีแดดเนาะก็เลยทำงานกันสะดวกจ้ะไม่ค่อยร้อนจ้ะ ตัดต้นไม้อีกแล้วเนี่ย ต้นไม้มันรกจ้ะปกคลุม ก็เลยตัดออก ถ่ายบรรยากาศรอบบ้านให้ดูเนาะค่ะเนาะบรรยากาศ
ของใครไม่รู้ดิของยูทูบอ่ะ
เพราะว่าล่วงทิ่มเมิดแล้วจ้ะ กระเบื้องบ้านสวยงามบ่จ้าต้นไม้จ้ะให้อันเพื่อนบ้านเพิ่นมาตัดต้นมะม่วงรอออกให้จ้ะมันสูงต้นไม้สูงรอลงจ้ะ ที่มารับชมจ้าขอบคุณหลายๆจ้ะต้นใหญ่จ้ะ วันนี้ลูกสาวมาเก็บไปให้ไปกินไม้หลายจ้ะนิโรบนอยู่ แถวนิโรบนอยู่ก็คือบ้านเฮานี่ละจ้ะ ต้นไม้ต้นไหลบรรยากาศเนาะบ่ได้อยู่ในตัวกรุงเทพ
ของใครไม่รู้ดิของยูทูบอ่ะ
ที่มารับชมจ้าขอบคุณหลายๆจ้ะ รอลงออก จ้ะ นี่ก็อ่างปลานะจ๊ะอ่างปลาจ้า เลี้ยงปลาสวยงาม อัดรอบบ้าน จ้ะ ก็ไม่มีอะไรแล้วจ้าสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณอยู่ในกรุงเทพก็มีแต่ควันรถควันหยังเนาะ มีแต่ท่อไอเสียจ้า รอลงออก จ้ะ
ของใครไม่รู้ดิของยูทูบอ่ะ
ไม่หลายจ้ะนิโรบนอยู่ แถวนิโรบนอยู่ก็คือบ้านเฮานี่ละจ้ะ ต้นไม้ต้นไหลบรรยากาศเนาะบ่ได้อยู่ในตัวกรุงเทพ
ของใครไม่รู้ดิของยูทูบอะ
บ๊ายบาย ป่าสวยงามจ้ะ เลี้ยงปลาสวยงามจ้ายุบยุบยุบยับเห็นบ่
ต้นตกต้นไม้
บ่อันมี ปลาสวยงามจ้ะ เลี้ยงปลาสวยงามจ้ายุบยุบยุบยับเห็นบ่
ต้นตกต้นไม้
บ่อันมีเป็นวิวต้นไม้ด้วยสวยไหมจ้า สวยงามเนาะค่ะเนาะ กระเบื้องบ้านจ้ะพี่น้อง เบื้องบ้านนะ
เร็วเหมือนกันนะตัดเมื่อแรงนี่เองเนาะ
มีรูปเรือด้วยตัดต้นไม้อีกแล้วเนี่ย ต้นไม้มันหกจ้ะปกคลุม ก็เลยตัดออก ไม้หลายจ้ะนิโรบนอยู่ แถวนิโรบนอยู่ก็คือบ้านเฮานี่ละจ้ะ ต้นไม้ต้นไรบรรยากาศเนาะบ่ได้อยู่ในโตกรุงเทพไม้หลายจ้ะนิโรบนอยู่ แถวนิโรบนอยู่ก็คือบ้านเฮานี่ละจ้ะ ต้นไม้ต้นไรบรรยากาศเนาะบ่ได้อยู่ในโตกรุงเทพไหมสวยไหมจ้า สวยบ่เพื่อนๆจ้านี่คือกระเบื้องบ้านเนาะค่ะเนาะ เนี่ย
ของใครไม่รู้ดิของยูทูบอะ
บ๊ายบาย
ใส่ยูทูบเขา
รอลงออก จ้ะ ถ่ายบรรยากาศรอบบ้านให้ดูเนาะค่ะเนาะบรรยากาศ หางานส่งพี่มาร์กกันเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆจ้า พี่โลบนจะมาเก็บตะลิ่งปิง
ใส่ยูทูบเขา
รอลงออก จ้ะ ตัดอีกแล้ว ลมเย็นดีจ้าอยู่บ้านเฮานะบรรยากาศก็คืออยู่บ้านนอกเฮาล่ะจ้ะ บ่ฮ้อนบ่หยังอากาศเย็นจ้า ต้น ป่าสวยงามจ้ะ เลี้ยงปลาสวยงามจ้ายุบยุบยุบยับเห็นบ่
ต้นตกต้นไม้
บ่อันมีไหมสวยไหมจ้า สวยบ่เพื่อนๆจ้านี่คือกระเบื้องบ้านเนาะค่ะเนาะ เนี่ย <coughs> แดดร้อนบ่มีต้นไม้อยู่นี่เฮาก็อยู่แบบบ้านเฮาจ้ะ บรรยากาศก็ดีดีจ้ะพี่น้องจ้ะ เนี่ยตัด ดีนะมื้อนี้บ่ค่อยมีแดดจ้ะวันนี้ไม่ค่อยมีแดดเนาะก็เลยทำงานกันสะดวกจ้ะไม่ค่อยร้อนจ้ะมีมีดมีหยังเขาบ่ให้ถ่าย จ้ะ
ให้เห็นมีด
ต้นไม้สวยงามจ้า ถ่ายบรรยากาศรอบบ้านให้ดูเนาะค่ะเนาะบรรยากาศรอบบ้าน จ้า ก็ไม่มีอะไรแล้วจ้าสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณตัดต้นไม้อีกแล้วเนี่ย ต้นไม้มันรกจ้ะปกคลุม ก็เลยตัดออก หางานส่งพี่มาร์กกันเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆจ้า พี่โนบนจะมาเก็บตะลิ่งปิงตัดต้นไม้อีกแล้วเนี่ย ต้นไม้มันรกจ้ะปกคลุมก็เลยตัดออก ที่มารับชมจ้าขอบคุณหลายๆจ้า รอลงออก จ้า